บัดนี้เรามารวมกัน เพื่อทำความสงบ สงบกาย กายก็นั่งนิ่งนิ่ง ไม่ไหวติง สงบใจ หยุดคิด ตั้งสติสำรวม จิตให้แน่วแน่ ในเบื้องต้นนี้ไม่ต้องคิดอะไร เพียงแต่ดูลมหายใจเข้าออก กับความรู้สึก นั่นแหละ ปกติของจิตนี่ ถ้าไม่ควบคุม แล้วมันก็คิดไปคิดมาโน่นโน่นนี่นี่อยู่งั้นแหละ มันสงบอยู่ไม่ได้ เพราะมัน ยึดถืออารมณ์ต่างๆไว้ แล้วมันก็เอามาปรุงมาแต่ง บัดนี้เราไม่ให้มันปรุงมันแต่ง กำหนดใจละอารมณ์ต่างๆที่ใจยึดถือเอาไว้นั้น ให้หมดไป อาศัยสติเนี่ยสำคัญนะ เมื่อสติเข้าไปควบคุมจิต ได้ จิตก็หยุดคิดลงได้ ถ้าสติอ่อนแอ แล้วจิตจะไม่คิดเลย ดังนั้นให้เข้าใจความหมาย ของการทำสมาธิภาวนา ถ้าพูดอย่างตรงไปตรงมาก็เรียกว่า เราพักจิต ไม่ให้มันคิด ฟุ้งซ่านไปมา มัน อ่อนแอถ้าคิดมากเข้าไป มันไม่มีกำลังเข้มแข็ง อย่างร่างกายนี่แหละ เมื่อใช้มันทำงานมากๆเกินขอบเขต มันก็เหนื่อยอ่อนเพลีย ไม่มีแรง ถ้าให้ได้พักผ่อน หลับนอนไปนิ่งๆอยู่ สักพักหนึ่ง แล้วตื่นขึ้นมามันก็มีกำลังเรี่ยวแรงดี อันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละ จิตนี้ เมื่อเราฝึกให้มันหยุดมันพัก ไม่ต้องคิดไม่ต้องปรุงแต่งอะไร มันอยู่นิ่งๆ ไปพอสมควรอย่างนี้มันก็ มีกำลังเข้มแข็งดี มันก็เบิกบานดี นั่นแหละ ดังนั้นการภาวนาจึงชื่อว่า เป็นการพักผ่อนจิตใจ ในขั้นต้น เมื่อใจมีกำลังดีแล้ว ก็ทำงานต่อ ได้แก่การ คิดการพิจารณาแบบนี้นะ พิจารณาในสิ่งที่ ต้องการรู้ ไม่ใช่พิจารณาปรัมปราทั่วไป สิ่งใดที่ ยังไม่รู้ยังสงสัย ก็กำหนด เรื่องนั้นมาพิจารณา ให้มันเห็นโดยแจ่มแจ้ง เมื่อเราจำกัดในการคิดการพิจารณา ให้มันอยู่ในขอบเขต พอดีพอดี อย่างนี้จิตใจมันก็ไม่ เหนื่อยไม่อ่อนเพลียเท่าไรนัก มันได้สมาธิเป็นกำลัง ดังนั้นให้พึงเข้าใจความหมายของ คำว่าภาวนา เรียกว่า จิตใจมันทำงาน ทำไมล่ะจึงทำงาน เหตุที่ทำ ก็เพราะว่า ใจนี่ มันถูก อวิชชาตัณหาครอบงำ มันถึงได้เป็นทุกข์เดือดร้อน บัดนี้เรา รู้ตัวแล้วว่าที่เป็นทุกข์มาในสงสาร ก็เพราะรู้อำนาจแก่อวิชชาตัณหา เกิดมาชาติใดก็ไม่ยอมละมัน ไม่ทำความเพียรละมัน มันก็จูงไปตามประสงค์ของมัน มันจูงไปทำบาป ไปฆ่าสัตว์ ไปลักทรัพย์ ไปประพฤติผิดในกาม ไปกล่าวมุสาวาทดื่มสุราเมรัย กัญชายาฝิ่นเฮโรอีน ก็ไปตามมัน นี่เมื่อตกอยู่ใต้อำนาจ ของอวิชชาตัณหาแล้ว มันก็มักจะไปทำบาปนั่นแหละ มากกว่าที่จะมาทำบุญ ผู้ใดมาเห็นโทษของอวิชชาตัณหาอย่างว่านี่นะ มันก็จึง ยึดเอาคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นแนวทาง แล้วก็ต่อสู้กับกิเลสเหล่านี้ โดยอาศัยสมาธิ เป็นกำลังใจ ทำใจให้สงบ ลงไป เมื่อใจตั้งมั่นด้วยดีแล้ว กิเลสเหล่านั้นมันมา จะมาจูงใจให้ ทะเยอทะยานอยากไปในทางที่เป็นบาปเป็นโทษ ต่างๆดังกล่าวมานั้นมันก็ไม่ไปตามบัดนี้ นั่นแหละ มันก็ใช้ปัญญาพิจารณา ให้เห็นว่า <coughs> การที่ บุคคลจะได้เสวยทุกข์ทนทรมาน อยู่ในโลกนี้ก็ดีหรือในยมโลกก็ดี มันก็ล้วนตั้งแต่ ปล่อยตนไปตามอำนาจของอวิชชาตัณหาทั้งนั้น บัดนี้เรารู้ตัวแล้วเราจะไม่ไปตามมัน เราจะหยุดนิ่งเราจะทำความรู้เท่า ความคิดความจำความหมาย ต่างๆความคิดความจำหมายเหล่านี้เป็นนามธรรม ไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป กำหนดรู้ความจริง ของความคิดความจำความหมายความรู้สึกในอารมณ์ต่างๆเหล่านี้ ว่าไม่มีอะไรเป็นแก่นสาร ไม่มีอะไรเป็นตัวเป็นตน มันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไปอยู่อย่างนั้น เพ่งเห็นความเกิดความดับ แห่งสังขารทั้งหลายอยู่อย่างนั้น อวิชชาตัณหามันก็ก่อตัวไม่ได้แบบนี้นะ เพราะมันพลิก แพลงเปลี่ยนแปลงจาก สมมุติ ลบล้างสมมุติต่างๆทิ้งไป สมมุติที่ว่าเราอยากได้อันนั้นอยากได้อันนี้ เราอยากเป็นอย่างนั้นอยากเป็นอย่างนี้ สมมุติว่าเราว่าเขาอยู่อย่างนี้ เราลบสมมุติอันนี้ทิ้งออกไปเลย ไม่ปรุงไม่แต่งมันขึ้นมา เช่นนี้แล้ว อวิชชาตัณหามันก็เกิดขึ้นไม่ได้ ความรู้ความเห็นอันนั้นมันก็เป็นธรรมไปแบบนี้นะ เป็นธรรม เพราะมันเห็นตามเป็นจริง ความจริงก็เป็นอย่างนั้นแท้ๆความคิดอันประกอบไปด้วยอวิชชาตัณหาเหล่านี้ มันก็ล้วนแต่เป็นของไม่เที่ยง มันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป อยู่อย่างนั้นแหละ เพราะฉะนั้น เมื่อรู้เท่าทัน ความคิดความจำหมาย ต่างๆเหล่านั้นแล้ว อวิชชาตัณหามันจึงเกิดขึ้นไม่ได้ ความรู้แจ้งเห็นจริง กับการพิจารณาน่ะมันเป็นคู่กันไป ถ้าไม่พิจารณามันก็ไม่รู้แจ้ง เป็นงั้น ดังนั้น เมื่อใจตั้งมั่นลงไปแล้ว ก็อย่าไปอยู่เฉยๆ ก็ต้องหาอุบายพิจารณา หาอุบายพิจารณา ให้มันรู้แจ้งในสิ่งที่ ตนยังไม่รู้ เมื่อไม่รู้สิ่งใด ก็ค้นคว้าเพ่งพิจารณา ทุกสิ่งทุกอย่าง มัน ก็ทนต่อความเพ่ง เมื่อเราเพ่งเข้าไปไม่ถอยมันก็เห็นแจ้ง ในสิ่งนั้นได้มันไม่หลบลี้หนีไปไหนหรอก รูปกับนามเนี่ย มันก็ มีอยู่นี่แหละ แต่เมื่อเราไม่เพ่ง มันก็ไม่ เห็นโดยแจ่มแจ้ง เมื่อมันเมื่อไม่เพ่งแล้วจิตมันไม่นิ่ง เมื่อจิตไม่นิ่งแล้ว เห็นอะไรก็เห็นไม่แจ่มแจ้ง เหมือนอย่างสายตา อย่างนี้แหละ ถ้ากรอกสายตาไปไปมามาอยู่อย่างนี้ เราจะมองดูอะไรไม่ชัดเลย เห็นก็สักแต่ว่าเห็นไปพอนั้นแหละ ไม่รู้ลักษณะอาการ สิ่งนั้นๆตามเป็นจริงได้ ต่อเมื่อ เราจ้องสายตาไปแต่วัตถุอันเดียวนั้น เช่นนี้นี่ย่อมมองเห็นวัตถุสิ่งนั้น ได้โดยแจ่มแจ้งเลย มีรู้ลักษณะอาการของสิ่งนั้น ได้ อันนี้ฉันใดก็อย่างนั้นแหละ เมื่อเราเพ่งอยู่แต่ภายในนี่ อย่างเดียว ไม่ส่งใจไปทางอื่น ให้มันเพ่งอยู่แต่เฉพาะในปัจจุบันนี้ เพ่งดูร่างกายส่วนไหน มันก็เห็นร่างกายส่วนนั้น เพ่งดูกระดูก มันก็เห็นกระดูก อย่างนี้แหละ เพ่งดู เนื้อดูเส้นเอ็น มันก็เห็นเส้นเอ็นเห็นเนื้อ ได้ เนื้อคนกับเนื้อสัตว์ มันก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นัก เนื้อสัตว์นั่นมันละเอียด กว่าเนื้อคนหน่อยหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยเลือด คนเลือดสัตว์ ไม่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเราเห็น เลือดสัตว์มาแล้วก็มาเห็น ก็เพ่งดูเลือดคนได้ เพ่งเข้าไปมันก็เห็น อันนี้เรียกว่าเมื่อ เพ่งนามธรรมแล้วก็เพ่งดูรูปธรรม เพ่งดูมันก็เห็นได้ อันนี้ท่านเรียกว่า ตาใน ตาปัญญา ไม่ใช่ตาหนังธรรมดา เรา อบรมตาปัญญา ให้เกิดขึ้นจากดวงใจนี้ ถ้าเราไม่อบรม มันก็เกิดเป็น ดวงปัญญาไม่ได้ ที่ พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า พระอัญญาโกณฑัญญะ เกิดดวงตาเห็นธรรม ขึ้นว่า สิ่งหนึ่งสิ่งใด มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งทั้งหมดนั้น ย่อมมีความดับไป เป็นธรรมดา พระอัญญาโกณฑัญญะ เมื่อได้ฟังพระธรรมจักร จบลงไปก็เกิด ความรู้ความเห็น ดังกล่าวมานั้นขึ้นในใจ เมื่อเกิดความเห็นอย่างนั้นขึ้นแล้ว ก็ไม่สงสัยแล้วในพุทธศาสนานี้ ว่า คำสอนของพระพุทธเจ้านั้น เป็นนิยานิกธรรม นำผู้ปฏิบัติตาม ให้พ้นทุกข์พ้นภัย ไปได้จริงๆ ไอ้ที่ท่านพระอัญญาโกณฑัญญะ ท่านเห็นว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใด มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาแล้วสิ่งทั้งหมดนั้น ย่อมมีความดับไปเป็นธรรมดา ท่านหมายเอา กิเลสกรรมวิบาก นี่นะ กิเลสเป็นเหตุให้ คนเราทำกรรมดีกรรมชั่ว กรรมดีกรรมชั่ว มันอำนวยผลให้เป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ท่านเรียกว่าวิบาก กิเลสกรรมวิบากนี่ จึงชื่อว่ามันไม่เที่ยง เมื่อสิ่งเหล่านี้ เป็นของไม่เที่ยงแล้วมาตกแต่งร่างกาย ร่างกายนี้มันจะเที่ยงมาแต่ไหน มันก็เห็นแจ้งตามเป็นจริงอย่างนี้แหละ ท่านท่านจึงเห็นลงไปว่า ขันธ์ห้านี้ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ใช่เราไม่ใช่เขา นั่นแหละ เมื่อเห็นอย่างนี้แล้ว มันก็ปล่อยวาง ความถือมั่นที่ว่าเขาว่าเรานั่น เสียได้ เมื่อปล่อยวางความ ถือมั่นสำคัญว่ามีเขามีเรา ได้แล้วความรู้ความเห็นแจ้ง ว่าขันธ์ห้าไม่ใช่เรา ไม่ใช่เขาไม่ใช่ตัวตนแก่นสาร มันก็เกิดขึ้นมาแทน เมื่อความรู้ความเห็น อย่างนี้เกิดขึ้นมา ด้วยอำนาจแห่งอริยมรรค แล้วเช่นนี้มันย่อมไม่เสื่อม เรียกว่ารู้จริง กำหนดเวลาใดก็รู้เวลานั้น เห็นอยู่เวลานั้น ดังนั้นเนี่ย พระโสดาบันท่านจึงเรียกว่าเป็น นิยตะบุคคล เป็นบุคคลผู้เที่ยงต่อพระนิพพานโดยตรง เที่ยงต่อสวรรค์เที่ยงต่อพระนิพพาน ไม่หมุนไปสู่ อบายภูมิทั้งสี่ มีนรกเป็นต้น ท่านอุปมาไว้ เหมือนอย่าง เรือ ที่บุคคลปล่อยลงในน้ำ แล้วนั่งไปในเรือนั้น ปล่อยตามไปตามกระแสน้ำไป แม้ไม่พาย น้ำมันก็พัดเรือนั้นไหลไป ไปถึงทะเลหลวงนู่นแหละ อันนี้ฉันใด ศรัทธาของพระโสดาบันนี่ ท่านมีความเชื่อมั่น ต่อข้อวัดปฏิบัติเหล่านี้แล้ว เชื่อมั่นต่อกรรมเชื่อมั่นต่อผลของกรรม เชื่อว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว อันทำดีนั่นทำน้อยมันก็ไม่เพียงพอ มันต้องทำมากๆ ความเห็นของพระโสดาบันมันเกิดขึ้นอย่างนี้ ดังนั้นพระโสดาบันจึงเป็นผู้ขยันในการบำเพ็ญบุญกุศล ไม่ท้อไม่ถอยเลย ไม่มีเกียจคร้านเนี่ย พระโสดาบันนะ เพราะว่าท่านมองเห็นทาง ที่จะพ้นจากทุกข์อยู่รอมล่ออยู่แล้ว เหตุดังนั้นท่านจึงเดินไม่ถอย ไอ้ผู้ที่ ไอ้ผู้ที่ไม่ใช่เป็นพระโสดาบัน ก็เมื่อรู้หนทางของพระโสดาบันแล้ว หนทาง ที่จะ ไปสู่พระนิพพาน แล้วอย่างนี้ก็พยายามดำเนินไป ไม่ท้อไม่ถอย มันก็มีสิทธิ์ที่จะบรรลุ โสดาบันได้เหมือนกัน เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นน่ะ ให้พึ่งพากันตั้ง อยู่ในอัปปมาทธรรม คือความไม่ประมาท เมื่อไม่ประมาทแล้ว มันก็ก้าวไปเรื่อยๆ การ บำเพ็ญกุศลคุณงามความดี ไม่มีถอยหลัง ไอ้ผู้ที่ถอยหลังนั่นนะ เพราะเหตุว่า ไปสะสมความเกลียดค้านไว้ในใจ บ่อยๆฝึก ฝึกตนให้เป็นคนเกียจคร้าน นอนตื่นสาย บิดขี้เกียจ เห็นแก่หลับแก่นอน ไอ้อย่างนี้มันก็ นั่นแหละ บุคคลผู้เช่นนั้นน่ะ ทำความดีไม่ก้าวหน้าไปได้ เพราะการทำความเพียรนี่ต้องให้มันติดต่อกันไป ถ้าหากว่ามันขาดเป็นท่อนเป็น ตอนแล้ว มันยากที่มันจะก้าวหน้าไปได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อ รู้อย่างนี้แล้วก็ให้พึ่งพากัน ตั้งอยู่ในอัปปมาทธรรม คือความไม่ประมาท อบรมสติสัมปชัญญะนี่ให้มันแก่กล้า ขึ้นในใจเสมอเสมอไป สติสัมปชัญญะนี่แหละ จะเป็นธรรม เครื่องอุปการะ แก่ธรรมทั้งหลาย ตั้งแต่ขั้นต่ำไปจนถึงขั้นสูง ก็อาศัยสติสัมปชัญญะนี่เอง ถ้าขาดคุณธรรม สองอย่างนี้แล้ว ธรรมอื่นก็เจริญขึ้นในจิตใจไม่ได้ ดังนั้นให้พึ่ง พยายามบำเพ็ญให้เกิดให้มีขึ้นในตน ให้เต็มความสามารถของตนของตน ดังกล่าวมา